กราบสวัสดีครับผมบิม Nattawat นะครับมาอยู่ในเกม Minecraft นะครับในซีรีส์จุด20 อีกแล้ว มาวันนี้กลับมานะครับตามที่พูดไว้วันนี้น่าจะมาหาเกาะหาทรัพยากรใหม่ กลับมาแล้ววันนี้กลับช่วงนี้ลงคลิปบ่อยว่าช่วงนี้ปิดเทอมแหละชอบช่วงนี้จัดเลยผมไปนั่งดูคลิปตัวเองมาคลิปก่อนผมรู้สึกว่าคีย์บอร์ดกูมันลั่นขนาดนั้นเลยวะเนี่ย <laughs> คีย์บอร์ดนี่ขนาดนี้อันนี้แค่ red switch แม่งลั่นจัดเลยเอาวัวเข้าข้อเลยว่ะเปิด shader ลื่นปื้ดเลยมันสวยอย่างวะอันนี้ complementary เนี่ยทำไมยากมันเป็นอย่างงี้วะ ไม่เป็นไรตอนนี้ข้าวยังไม่โตเลย กลับไปที่เดี๋ยวเราไปดูที่หมู่บ้านนะว่าหมู่บ้านมีอะไร ไปที่หมู่บ้านนะเผื่อมีอะไรให้กินฟาร์มไงจะเอาข้าวมาทำโอ้โหบรรยากาศร่มรื่นเลยเปิด shader ค้างเลยมาถึงแล้วนะโอ้โหทำไมเที่ยวสวยจัดเลยว่ะดูดิแสงสว่างแบบสุดยอดอะทำไมกูไม่เอานี้มาด้วยวะใส่ไป แมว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  อะไรอะไรเล่นอะไรเล่นอะไรเล่นอะไรก่อนรู้สึกว่าหมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านที่กระโปงมากนะแล้วก็มี iron golem อยู่ตัวหนึ่งว่ะลืมไปเลย ลืมธรรมเนียมของการเล่น Minecraft ไปเลยมานี่ดิ ตายตอนนี้เรื่องวิแววเรื่องของว่าข้าวกูจะโตตอนไหนน่าจะอีกนานนะ ไม่ก็คืนนี้อาจจะไปล่า skeleton เพื่อมา อันนี้นะเฮ้ยขอสีดำได้ไหมหมึก มาตัวนี้มีทองแดงกูจะมืดแล้วเหรอกูเพิ่งเข้าเมื่อกี้ทองแดงเดี๋ยวไปทำเป็นสายล่อฟ้าแล้วก็ทำแว่นขยายได้ไม่ใช่แว่นขยายเลยเขาเรียกว่าอะไรกล้องส่องทางไกลหมดแล้วนะผมนั่งอ่านคอมเมนต์คลิปก่อนอะ มีคอมเมนต์นึงมาบอกว่าผมพูดไปเรื่อยดีก็ผมก็รู้ตัวผมชอบเหมือนกันแหละชอบ <laughs> ผมพูดไปเรื่อยดีสนุกด้วยพูดไปเรื่อยอะมันมีเรื่องคุยตลอดเวลาที่ตอนนี้กูก็ไปเรื่อยอยู่ตอนเนี้ย <laughs> เพิ่งรู้ตัวว่าบ้านตัวเองไม่ได้ปักท็อตจะทำเตียงสีใหม่ชอบสีดำชอบเตียงสีดำนะชอบสีดำอยู่แล้วถูกโฉลกกับสีนี้นอนเลยเฮ้ยเดี๋ยวว่าจะไปล่า skeleton กูลืมเก็บของที่รู้สึกว่าถ้ากูตายไปน่าจะเสียเยอะเจอกูซ่า skeleton ก็รับมือง่ายครับแค่เรามีโล่แล้วก็รับมือง่ายแล้ว ก็ต่อไป creeper คีโบ โอ้ยเฮียมันจะยิงเข้ามาทำคุย ยิงกัน ยิงกันดิ ไอ้ไปยิงวะ เฮ้ยมาดิมึงมาโอ้กูหลังเข้าวะเด็กที่ทำไมมันยิงแรงจังวะ ว้าตรงนั้นหนึ่งตรงนี้อีกวันมอจริงแล้วได้กระดูกแล้วนะโอ้ยเกือบไม่ได้กระดูกเลยเนี่ย ระเบิดมาเลย creeper เฮ้ยว้าว อายุโอ้ยได้แล้วได้กระดูกแล้ว ยิงกันดิ โดนโอ้ยคนแม่นอะ ไม่มีไอ้วอลเนี่ยเหรอเอาดิ เฮ้ยอย่าโดนกูดิกูเป็นกรรมการเว้ยเอาดิเอาดิ เฮ้ย มึงต่อแล้วกันถ้าเพื่อนกูตายโอเค โอ้ยได้กระดูกมาเยอะว่ะคืนนี้เฮ้ยโอ้โหจิ้มผิดที่ เปลืองเลย ทุบออกเฮ้ยแมวร้องแมวของจริงอะแมวตัวนี้มีบ่อลาวาด้วยโอ้โหดีจัดมีหมูด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยภูมิประเทศโคตรโก๋อะโคตรโก๋เลยวะโคตรสวยอะมันไม่มีต้นไม้จริงไบโอมแพนเนี่ยทำไมยากกูบักเลยไปยากมันมืดอ๋อแสงส่องทางนี้ <laughs> ได้ sugar cane มาปลูกไหนดีวะปลูกนี้ได้นะเดี๋ยวค่อยได้เก็บยากไปไหนเนี่ยเราใช้พื้นที่ทุกอย่างให้มันเป็นประโยชน์ทุกอย่างเราต้องคุ้มทุกอย่างต้องคุ้มเว้ยใช้อะไรต้องให้เป็นประโยชน์เนี่ยตอนนี้ไก่ก็ฟักไข่2ฟองไม่ได้สักฟองโอเคช่างแม่งเฮ้ยเชื่อมึงรู้เลยเหรอเฮ้ยปั๊มกันได้แล้วตามมาตามมาทำไมกูไม่ทำฟาร์มวัวทางนี้วะ take สอง take สองอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวกูไปปักท้อนิดนึงแม่งหนีกันหมดเลยเข้ามาเข้ามาอย่างนี้แหละแย่งกันเข้าแย่งเข้านะมึงเข้ามาดิเข้ามาดิโอ้ยทำไมกรงมันเล็กจังวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อไปหาปลาไม่ยากไม่ยากปลาได้มา12ตัวอุ้ยโอ้ยฟาร์มข้าวเองอีก3ตัวเป็น15เป็น15เป็นเท่าไหร่15เป็น28อะไรวะ24โอ้ยได้เหล็กมาเพิ่มมาเดี๋ยวเราเอาแค่บางส่วนก่อนแล้วกันก่อนเดี๋ยวเอาส่วนเกาะก่อนกางเกงเนาะรองเท้าเดี๋ยวใส่หมวกหนังไปก่อนบรรยากาศโคตรได้โอ้โหดูดิน่านอนชีวิตนอนเลยเหี้ยน่านอนจัดทำทอสหมดเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวลงเหมืองไปไงก็ได้ฐานเพิ่มโอ้วะทำไมกูไม่ทำที่ขุดเหล็กด้วยวะไอ้เหี้ยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวลงไปเราต้องมีอะไรได้ติดไม้ติดมือกลับมาบ้างแหละโอ้โหลึกนานเลยวะพูดอะไรวะลึกนานแล้ววะเจอ deepslate แล้วโอ้กูกลับมาทรมานแน่เลยว่ะโอ้โห deepslate กูจะแตกแต่แล้วพระเจ้าเฮ้ยแต่ผมขุดมาแล้วผมไม่เจอแร่ส้นตีนอะไรอีกเลยเนี่ยเฮ้ยพระเจ้าเกินไปแล้วเฮ้ยได้ไงเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยเชี่ยดีใจมันอยู่หัวเลยโอ้ยตกใจหมดเลยจะบอกกูตกมาขนาดนี้ไม่มีอะไรเหรอเอากูขึ้นตรงไหนวะเอากูมาเถอะอ๋อเดี๋ยวดูสักนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยไปเดี๋ยวจะมีว้าวเดี๋ยวทำตรงนี้ไว้นะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าตรงนี้เป็นทางกลับผมขี้ลืมตอนนี้มีลาวานโอ้มีลาเอากูลืมตัวครับมาเฮ้ยลึกจังวะอุ้ยมีทองมีทองโอ้เยอะเยอะตรงนี้ว้าพระเจ้าพระเจ้านี่คืออะไรเอ่ยเจ้าเฮ้ยเรียกหาพระเจ้าไม่หยุดเลยเนี่ยดูสั้นสิพระเจ้าโอ้4ก้อนแน่เลย4ก้อนนี้น่าจะไปทำได้เยอะเลยนะครับไม่เยอะทำที่ขุดเพชรได้เดียวแต่ผมมีแนวทางว่าวิธีการหาผมน่าจะแลบแรกนะน่าจะไปทำโต๊ะ enchant ให้มันได้สักเวล30อะไรเงี้ยแล้วเราก็ค่อยไปทำ fortune 3แล้วก็เอามาขุดพวกเพชรพวกเนี้ยก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการหาเพชรเยอะนะทำไมกูวิ่งมาตอนแรกกูไม่เห็นวะเป็นถ้ำที่เงียบมากนะครับไม่มี monster ส้นตีนเลยนะ <laughs> เงียบจริง ไม่มีเฮียเอ๊ะทำไมมันไหลอย่างงี้วะ มี generate อะไรของมันเนี่ยโอ้พระเจ้า พระเจ้าเราเจออีกแล้ว ตอนนี้น่าจะแค่4ไหมโอ้โอ้โอ้3ก้อน3ก้อน เชื่อแล้วเชื่อแล้วโอเคเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ที่ขุดเราไม่พร้อม ขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วสำหรับกอเหล็ก ต่อไปนะครับรู้สึกว่า ต้นใหญ่อย่างวะ เดี๋ยวเราไปลงถ้ำกันต่อนะครับเดี๋ยวผมคิดได้แล้วว่าผมใช้เพชร5ก้อนตอนแรก ไปทำโต๊ะ enchant 1 pickaxe 1นะครับ pickaxe นี้เอาไปขุด obsidian เพื่อเอามาทำเป็นโต๊ะ enchant นะครับ ถึงดิ ชึบโอเคได้ stack หนึ่งพอดีเลย ต่อไปครับทองครับ ตอนนี้หายากนะ แต่ว่าไปทำอะไรอนาคตทำอะไรได้หลายอย่างในทองอะ วงจร redstone โอ้โหบาบาบาเยอะแยะไป เดี๋ยวเอาเหล็กตัวนี้ไปก่อน อยู่ไหนนะ ตรงนี้เหรอ เฮ้ยเริ่มคุ้นแล้ว เริ่มคุ้นแล้ว นั่นไง เจอแล้ว แต่มันมี2กองนะ แต่กองนี้ก็เอาไปหมดเลยก็ได้ เพราะว่ามี3เม็ด โอ้โห ฉ่ำจัด โอ้โห พระเจ้า มีไหมครับ เหมือนมีหลายรูนี่ไง รูนี้หรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห คิดใกล้ๆกูเลยหรือเปล่า กูพลาดไปได้ไง โอ้โห กี่เม็ด 5 เม็ดแล้ว ตรงนี้เก็บไปก่อน ไปกันต่อ เมื่อกี้เหมือนมีทางแยกไปอยู่นะครับ ออกทางซ้ายไป แล้วขึ้นมาด้านบนก่อน โอ้ พระเจ้า มันลึกมันสูงขึ้นสูงขึ้นนะ มันไม่ใช่ ตรงนี้เหล็กเยอะ เราต้องเก็บเหล็กเยอะอยู่ หมดนะ อุ๊ย ใครอย่าหน้าไม่คุ้นเลย ลืมไม่ได้ใส่โล่ เขาบอกว่าบล็อกฐานที่ นั่นไง ก็จะบอกว่าบล็อกฐานที่เป็น deepslate หายากมากแล้วกูก็เจอ2ด้วยแหละ บางคลิปผมอาจจะพูดแล้วผมก็ทำไม่ได้นะ เพราะว่าผมปากพร่อย <laughs> พูดมันก็พูดไปเรื่อย มันก็เลยไปเรื่อยยันนู่นอ่ะ สรุปว่าคลิปนี้นะครับ กูครับ พวกอุปกรณ์เยอะแยะนี่มาไม่ได้ใช้เลย ไม่แตกสักอันเลย <laughs> ตอนนี้ก็เหล็กนะครับ โอ้เหล็กเพชร เพชรเม็ดโต ทำถังน้ำไปด้านบนเขานั้นมีลาวา เดี๋ยวไปเอา obsidian มาทำประตู warp แล้วก็ต้นชั้น ยังดีกูได้ยินเสียงไอ้โหยเสียขวัญเลยกู ไม่ได้แดกกูหรอก อีกยาวครับประมาณ15ก้อนนะครับ เสร็จแล้วโอ้โหพระเจ้า14ก้อนกว่าจะเสร็จต้องใช้วัวเยอะอยู่นะเนี่ย ผมอาจจะต้องเล่นนอกรอบนะเพราะว่ารู้สึกว่า Minecraft เนี่ย มันเป็นคลิปหนึ่งที่ผมก็ไม่ค่อยอยากเล่นเพราะว่า ถ้าผมจะทำอะไรมันต้องถ่ายให้คนดูดูตลอดผมก็เลยต้องขอทุกคนเล่นนอกรอบ แบบนอกรอบบางทีนอกรอบไปเยอะเลยก็ได้บางทีอะ <laughs> ต้องรอบจนแบบนอกรอบจนบางคลิปต้องเอามาบางคลิปคือมันควรทำเป็นในซีรีส์แต่ว่ากูไปเล่นนอกรอบอะ แต่นอกรอบบางอย่างที่ผมจะพูดก็คืออาจจะเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆสำหรับพวกฟาร์มวัวฟาร์มสัตว์อะไรเงี้ยเพิ่มเติมอะไรเล็กๆน้อยๆนะ นี่คือนอกรอบอาจจะไปเอาแกะมาเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าถ้าเราเอาแกะมาเพิ่มในคลิปหนึ่งคลิปเดียวมันทำไม่ได้ก็แค่แกะตัวเดียวอ่ะขอวัวตัวนึงได้ไหมครับไม่ให้หนังกูด้วยเฮ้ยเกลือเกินไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ย จะหมดกรงแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยจริงนะเนี่ย เอ้ยเหี้ยกูตัวใหญ่ตัวเลยตัวท้ายอ่ะเหลือแต่ลูกไม่นะลูก ไม่นะ เสร็จแล้วครับตัวช้างเรา เสร็จแล้วครับกลางน้ำแบบนี้จะน่าจะต้องอะไรอ่ะน่าจะไม่มีตัวอะไรเข้าไป แต่ถ้าปลามึงกระโดดเข้าไปก็ ไม่ใช่ไหมครับแหละไอ้เหี้ยกูเล่นเกมอะไรอยู่นะปลากระโดดเข้าไปอ่ะฟินหรือเปล่าไม่ใช่ฟินฟินอีก ฟินไม่ใช่ขุดอีกแค่นี้ก็เหมือนสุ่มดวงอ่ะ <laughs> เฮ้ยมัน drop กี่เปอร์เซ็นต์ทำไมไม่ drop เลยวะ มึงเกินไปแล้ว แอร์โคตรเย็นแอร์ใหม่ไงมันเลยโอ้โหเจี๊ยบเลยอ่ะกูตรงไหนดีนะ หนึ่งเลย ถ้าเรามีพวกไหมวะนี่ ทำงี้ แล้วก็วางจุ๊บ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 โอ้โหสุดยอดโอเคครับสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามชมได้ที่ช่องปี Nattawat ครับวันนี้ขอตัวลาก่อนครับบ๊ายบาย